อ่านการ์ตูนแนวโรแฟนต้องที่ inu-manga.com พี่ จะว่าไปผมก็ไม่เคยบอกสินะครับ อาเวนเดฟโล นี่เป็นน้องชายของผมเอง น้องชายของอีวานจริงเหรอ สวยแล้วไง ฉันต้องรักษาความสุขุมไว้ โอ้โห ยินดีที่ได้รู้จักนะคะ ฉันคือวิโอลาที่มั่นหมายกับท่านดยุคค่ะ ผมได้ยินมาแล้วล่ะครับ คุณต่างจากที่เล่าให้ฟังมากจนผมสับสนเลยล่ะ ผมฮาเวนเดฟโลครับ <laughs> ไม่ใช่เล่นๆเลยสินะ นี่มันคู่ต่อสู้อันแข็งแกร่งที่คาดไม่ถึงชัดๆ เฮ้ย ฮาเวน ถึงจะดีใจก็เถอะ <laughs> เขาก็คงดีใจที่ได้เจอฉันมากนะคะ บีบมือซะเต็มแรงเชียว ลอร์ดฮาเวนไม่ชอบฉันหรอกหรอคะ ไม่มีทางหรอกครับ ใช่ไหมฮาเวนแร่ แน่นอนอยู่แล้ว ถ้าพี่ชอบ ผมก็คงต้องชอบด้วย ว่าแต่ได้ยินว่าเลดี้วาดภาพไม่ใช่หรอ ใช่ เธอสอนอยู่ที่อะคาเดมี่นะ อืม สมัยนี้ต่อให้วาดภาพไม่ได้ ก็สอนได้อย่างนั้นหรอ วงการศิลปะคงลำบากมากนะสินะ <laughs> แน่นอนว่า ผมพูดเพราะว่าไม่ค่อยรู้เรื่องอะไร หวังว่าคุณจะไม่อารมณ์เสียนะครับ ปกติผมดูแค่ภาพวาดที่สวยๆนะมันเคยจะเห็นภาพแบบนั้นเป็นครั้งแรกด้วย สุดท้ายแล้วมันก็หมายความว่าฉันวาดภาพไม่ได้เรื่องนี่ แต่ก็ยอมรับแล้วนะ ว่าฉันวาดภาพไม่ได้อะ งั้นหรอคะ ภาพที่วาดสวยๆคือแบบไหนล่ะ ผมคิดว่าเป็นภาพที่ทำให้อุทานออกมาตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นอ๋อ อย่างนี้นี่เอง ถ้างั้นคงต้องมาเข้าเรียนวิชาของฉันแล้วล่ะค่ะ การถูกขังอยู่ในความยึดติด แล้วก็มองศิลปะด้วยสายตาที่ล้าสมัยแบบนั้น มันน่าเสียดายยังไงล่ะ <laughs> ถึงก็พึ่งพาพี่เพื่อทำให้ฉันชมอย่างนั้นเหรอ มองแบบนั้นแล้วนายจะทำอะไรได้ล่ะ เลเชอร์จะออกมาจากตาแล้ว ลอร์ดฮาเวนคำพูดของฉันก็คงจะทำให้อารมณ์ไม่ดีสินะคะ จ้องซะน่ากลัวจนฉันไม่รู้ว่าควรจะมองตรงไหนแล้วอะ <laughs> ผมจะแวะไปแน่นอนครับ ชักจะรอไม่ไหวแล้วล่ะสิ <laughs> ได้ยินว่า คุณเป็นเพื่อนกับเลดี้โลวิน่าแต่ตอนนี้มันเข้าใจยากจังเลยนะครับ <laughs> เป็นเรื่องที่น่าเสียดายนะคะ ถึงจะไม่รู้ว่าทำไมโลวิน่าถึงทำแบบนั้นกับฉัน แต่เธอก็คงจะมีเหตุผลของเธอนะคะ การเกลียดใครสักคนมันจำเป็นต้องมีเหตุผลด้วยหรอครับ มีหลายครั้งที่คนเราชอบคนอื่นโดยที่ไม่มีเหตุผลเหมือนกันนี่ เหมือนกับพี่ผมไงครับ ที่ชอบคุณ เดี๋ยวนะ นี่บอกว่าท่านดยุกดูไม่มีเหตุผลที่ชอบฉัน แต่เขาก็ชอบอย่างนั้นเหรอ ฉันจะไม่ปล่อยนายไว้แน่ อีวาน ผมก็แค่ชอบที่คุณเป็นตัวของตัวเอง อย่างที่ฮาวานบอกนั่นแหละครับ ถ้าจะให้บอกเหตุผล ต่อให้พูดทั้งคืน มันคงจะไม่พอหรอก <laughs> ฉันก็เหมือนกันค่ะ ฉันชอบที่ท่านดยุกเป็นตัวของตัวเอง เอาล่ะ เห็นแล้วใช่ไหม ไม่ว่านายจะทำยังไง ท่านดยุกก็เป็นของฉัน เจ้าเด็กน้อยเอ้ย ฉันฝึกท่านดยุกให้เชื่องเรียบร้อยแล้วอย่ะ พี่ เลดี้อาศัยอยู่ที่คฤหาสน์ดยุกด้วยใช่ไหม ตายจริง แน่นอนอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉันคิดจะกลับไปที่คฤหาสน์ของดยุก ดีจังที่มีสมาชิกมาเพิ่ม คิดว่าผมจะอยู่ด้วยแล้วจะมีความสุขหรือไง ฮาเวน ถึงจะอึดอัด แต่เธอก็คือผู้หญิงที่ฉันตกหลุมรักเป็นครั้งแรกนะ จะเป็นครั้งสุดท้ายด้วย เพราะงั้นฉันอยากจะให้นายสนิทสนมกับเธอไว้นะ เฮ้ย ถ้าพี่พูดอย่างนั้น ผมก็จะลองสนิทกับเธอดูก็แล้วกัน <laughs> ชีวิตที่คฤหาสน์ของดยุกคงจะสนุกขึ้นเยอะเลย พี่สาวคนนี้จะฝึกให้เชื่องเองอาละวาดให้เต็มที่เถอะ มาทำอะไรที่นี่หรอครับ ก็ต้องมาหาท่านดยุกแน่นอนอยู่แล้ว ฮะ ดาบนี่นะ <laughs> ถ้าเป็นดาบ ฉันก็พอจะใช้เป็นอยู่นะ คราวหน้ามาดวลกันดีไหม เลดี้วิโอลาใช้ดาบเป็นด้วยหรอครับ นิดหน่อยนะคะ อันที่จริงก่อนจะมาเกิดใหม่นะ อย่ายุ่ง เทควันโดชั้นห้า ฮึบ เคนโดชั้นสี่ ยูโดขั้นสี่ ฉันน่ะเคยเล่นกีฬาพวกนั้นมาก่อนแล้ว ก็เลยมั่นใจเรื่องกีฬามากๆเลยล่ะ แต่ก็คงเทียบกับลอร์ดฮาเวนไม่ได้หรอกนะคะ เพราะคุณเป็นอัศวินนี่นะ ใส่เครื่องแบบแล้วเท่มากๆเลยล่ะค่ะเอ้ยเช็ดน้ำลายก่อนพูดด้วยครับ ถ้าจะดวลก็ตอนนี้เลยสิครับ ไปเปลี่ยนชุดแล้วมาเจอกันเถอะครับ <laughs> ได้ค่ะ ได้ค่ะ <laughs> เอาล่ะ ถึงเวลาที่จะต้องสั่งสอนแล้ว เจ้าเด็กน้อย ฉันจะแสดงฝีมือของฉันที่สั่งสมมาในชาติก่อนให้ดูเอง ถึงแม้ว่าเคนโดกับของจริงมันจะต่างกันก็เถอะแต่ดูเหมือนฮาเวนก็เพิ่งจะได้เป็นอัศวินอย่างเป็นทางการ ก็เลยจะน่าจะสู้ไหวอยู่นะ ผมจะออมมือให้นะครับ ไม่ต้องกังวลหรอก ผมไม่ได้คิดที่จะประลองกันอย่างจริงจัง มันก็น่าอยู่แล้วล่ะค่ะ ฉันไม่กังวลหรอก เอาล่ะ มาเริ่มกันเลยดีไหม อืมความเร็วไม่เร็วเลย แต่ว่า อ่อนแอเกินไป ทำได้แค่นี้เองหรอคะ เป็นผู้หญิงที่แปลกจริงๆเลยนะ ตัวตนที่แท้จริงคือใครกันแน่ <laughs> ถ้าหาเรื่องพี่สาวไม่หยุดก็จะโดนดุเอานะ เราก็ ช่างกล้านะ ระวังหน่อย ขืนทำแบบนั้น เดี๋ยวคอก็ได้หลุดออกจากบ่าหรอก <laughs> ทีนี้ก็รับรู้ฝีมือของพี่สาวคนนี้แล้วใช่ไหม เอ๋ หนีอย่างนั้นเหรอ ถ้าฉันยังสู้ต่อไปแบบนี้ ท่านดิวของฉันก็อาจจะตกใจเอาได้ คงต้องพอแค่นี้แล้วล่ะ ถ้างั้น จากนี้ไปพวกเรามาทำดีต่อกันเถอะ ตายจริง <laughs> ฉันคงสู้ไม่ได้หรอกค่ะ สุดยอดมากจริงๆ ฮาวาน วิโอลา วิโอลา ไม่เป็นอะไรใช่ไหมครับ เฮ้ย ฮาเวน นี่นายเล่นแรงขนาดนั้นเลยเหรอ วิโอลาบาดเจ็บแล้วเนี่ย ถ้าบาดมือขึ้นมาจะทำยังไงฮะ <laughs> ท่านดยุกก็ขี้ห่วงเกินไปแล้ว อืม ถึงจะไม่ใช่อย่างนั้น แต่ก็ตามน้ำไปก็แล้วกัน เฮ้ย จากนี้ไปขอฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ท่านดัชเชส เฮ้อ ดัชเชสหรอ เออ ทำไมจู่ๆถึงเป็นแบบนั้นล่ะเนี่ย ทำเหมือนเมื่อกี้สิ รู้สึก เอย เอย ลางไม่ดีเลย ด้านหลังห้องโถงงานเลี้ยงที่กำลังจัดงานวันเกิดของพระชายา เฮ้ย พอได้พักหายใจก็ค่อยดีขึ้นหน่อย เห็นระเบียงแล้วก็นึกถึงวันเก่าๆเลยนะคะ จำได้ไหม <laughs> ผมจะลืมวันนั้นได้ยังไงกันล่ะครับ รู้อะไรไหมคะ ถ้าไม่มีข่าวลือว่าท่านดยุกเป็นหมัน เราก็คงจะไม่ได้เจอกันนะคะ เฮ้ย ไม่มีทางหรอกครับ จริงๆนะ ถ้างั้นผมคงจะต้องขอบคุณที่ตัวเองเป็นหมันในสายตาของคนอื่นๆแล้วล่ะ โอ้โห เล่นอะไรนะนะ ไม่ใช่หรอกหรอกครับ <laughs> ฉันที่เป็นวิโอลาที่ได้รับรักพระเอก ต่างจากนิยายต้นฉบับอย่างนั้นหรอ เฮ้ย รู้สึกแปลกใหม่จังฮะ อะคงต้องกลับบ้านไปดูนิยายต้นฉบับอีกทีซะแล้ว เนื้อหาจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะ อยากจะรู้จัง ถึงแม้ตอนนั้น เนื้อหาจะหายไปหมดแล้ว แต่ก็ยังไม่แน่หรอก เพราะว่ามันคือหนังสือมหัศจรรย์ยังไงล่ะ อะไรกัน หายไปไหนเนี่ย ไม่มีนี่นะ หนังสือ มันมีขาเดินไปเองหรือไง ทั้งที่ฉันใส่ไว้ในนี้แล้วแท้ๆ เฮ้โลวินา อะไรนะ สั่งให้ตามไปอย่างนั้นเหรอ นี่ มีเรื่องอะไร ถึงเธอจะไม่มาหาฉันวันนี้ ฉันก็ว่าจะไปบ้านเธออยู่แล้ว วิโอลา ไม่ว่าจะยังไง ฉันก็ต้องขอบคุณเธอ ว่าไงนะ เธอเอาภาพลักษณ์ที่ฉันสั่งสมมาจนถึงตอนนี้ พังทลายในชั่วพริบตายังไงล่ะ เออ มันคือเรื่องที่ควรขอบคุณหรอ หมายความว่า ตอนนี้ไม่ต้องแสดงละครแล้ว ก็เลยสบายขึ้นหรือเปล่านะ <laughs> ใช่ไหมล่ะ พังทลายในทีเดียว ย่อมดีกว่าอยู่แล้ว ชีวิตกลับตาลปัตรในครั้งเดียว เธอ รู้ทุกอย่างอยู่แล้วสินะ เรื่องอะไร ถ้าให้พูดทั้งหมด ฉันก็คงเมื่อยปากเพราะว่ามันเยอะเกินไปนะสิ สรุปว่าเธอมีธุระอะไร ถึงได้มารอฉันอยู่ที่นี่นะ มันไม่ยุติธรรมนี่นะ ถ้ามีแค่ฉันที่ต้องเป็นแบบนี้ ไม่ยุติธรรม มันไม่ใช่คำพูดที่เธอควรจะพูดเลย ถ้ายังจงใจปล่อยสัตว์เลี้ยงของเธอมาให้ฉัน แล้วสนุกกับการที่ทำให้ฉันเชื่อฟังเธออยู่เลย เราไม่รู้สึกไม่ยุติธรรมกับเรื่องแบบนี้อย่างนั้นหรอ ว่าไงนะ ถ้ารู้สึกไม่ยุติธรรมแล้วล่ะก็ โลวินะ ทีนี้ก็ทำตัวเธอให้สมกับเป็นเธอได้แล้ว อย่ามาแตะต้องฉันนะ หึ ออกมา ครับพวกเรารอตั้งนานน่ะ โห ฉันเห็นมาเยอะแล้วล่ะ นี่มันฉากในหนังอันธพาลนี่นะ โลวินะ ถ้าเป็นนักเลงจริงๆสินะ ถึงอย่างนั้น แต่ก็แค่สองคน เออไม่สิ สี่คนอย่างนั้นเหรอ <laughs> เธอก็น่าจะรู้ขอบเขตซะบ้างสิ ต่อให้เป็นฉันที่เล่นกีฬาหลายๆอย่างเป็น แต่การสู้กับผู้ชายสี่คน มันก็ไม่ง่ายเลย ทว่า อุ๊ย คนที่จะโดนเล่นงาน ไม่มีทางเป็นฉันแน่นอน <laughs> ฉันจะบ้าตาย โอ๊ย น้ำตาจะไหล โลวินะ ถ้าเรื่องนี้จบแล้วเธอได้ตายจริงแน่ๆนี่คุณหนูคนสวย ทำตัวดีๆสิ คนที่ต้องทำตัวให้ดีก็คือนายต่างหากล่ะ ถ้าไม่อย่างนั้น ฉันจะทำให้ตรงนั้นของนายแตกซะ จะทำอะไรแตกนะ อืมฉันอัดแค่คนเดียวพอ ใครได้ยินหรือเปล่า ลูกเตะผ่าหมากนะ ไม่สิ ฉันจะทำให้แตกแค่คนเดียวพอ <laughs> อย่า สโตรก นี่มัน เอาล่ะ มีใครอยากเป็นหมันอีกไหม ฉันจะจัดการพวกที่เข้ามาใกล้ๆเลี้ยงตัวเลย หา สถานการณ์นี้มันอะไรกัน ผมได้ยินเสียงกรีดร้องก็เลยเดินมาดู แล้วทำไมดัชเชตถึงมาอยู่ที่นี่ได้ <laughs> มาถูกจังหวะพอดีเลย ช่วยฉันหน่อยสิ คุณเป็นใครกันแน่ครับทำให้ผู้ชายลงไปคุกเข่าได้ ทั้งที่ไม่มีทั้งดาบ แล้วก็ไม่มีอาวุธเนี่ยนะ เธอมันปีศาจชัดๆนี่นะ ก็ฉันบอกให้มาช่วยไงอืม รับนี่ไปสิครับ มันไม่ใช่ที่ที่ผมจะควรเข้าไปยุ่งหรอก ไอ้ จะเข้ามายุ่งก็ได้นี่นะ ไม่เห็นจะเป็นต้องทำแบบนั้นเลย จะหนีไปไหนกันนะ กลับมาดูนี้ นี่คือโอกาสที่จะได้เห็นฝีมือของท่านดัชเชตด้วยตาของตัวเอง ผมจะจับตาดูไม่ให้พลาดเลยแม้แต่นิดเดียวครับ ปกติในเวลาแบบนี้ เขาควรจะช่วยฉันไม่ใช่หรอ อะไรของหมอนั่นเนี่ย หมอนี่ จะได้เห็นดีกันหลังจากที่ได้จัดการเรื่องนี้เสร็จแล้ว ฉันจะตัดคอนายก่อน เออ อืม เฮ้ย พวกไร้ประโยชน์ที่เอาแต่หวาดกลัวเอ้ย ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะ ไว้ชีวิตพวกเราด้วยเถอะค่ะ ได้โปรดปล่อยฉันกับวิโอลาไป หา ไว้ชีวิต <laughs> โลวินาเราไม่ได้คุยกันเรื่องนี้นี่นะ ข้อตกลงถือเป็นโมฆะผู้หญิงที่ใช้ดาบเป็นเนี่ยนะ ตอนแรกเธอบอกว่าแค่ทำให้พวกมันกลัวก็พอแล้วนี่ จริงๆด้วย เพื่อนฉันจะทำยังไงล่ะ หมอนี่หมดสติไปแล้วด้วย ทำไมถึงไม่พูดอะไรเลยล่ะไหนลองแก้ตัวอย่างที่เก่งนักเก่งหนามาสิ เอ๊ะ ใช้ความรุนแรงไม่ได้นะ ถึงฉันจะทำได้ แต่พวกนายไม่ได้เด็ดขาดเลย นี่ เอ้ย <laughs> ยังไม่ลืมกันใช่ไหมคะ ฉันเสียใจนะ ที่โดนมองข้ามนะ เอาล่ะ มาเลือกสิ จะวิ่งไปให้พ้นหน้าฉันถึงอย่างนั้น หรือจะเป็นหมัน พวกเราจะไปเอง ขอโทษด้วยนะครับ ทำไมเธอ ไม่จำเป็นต้องซาบซึ้งใจหรอกโลวิน่า มันเป็นเรื่องระหว่างฉันกับเธอนี่นะ ฮะ ที่หลังมาเล่นกันเบาๆเถอะแค่เบาๆนะ พี่สาวคนนี้เหนื่อยแล้วล่ะ ถ้าทำขนาดนี้ก็น่าจะพอใช้ได้แล้วหรือเปล่านะ โอ้ จบแล้วแฮะ เฮ้ย คุณนี่มัน ผมมีเรื่องจะขอครับท่านดัชเชส ทำไมเขาถึงทำให้ฉันรู้สึกไม่สบายใจอีกแล้ว ไม่ได้ อย่าขอเชียวนะ ช่วยรับผมเป็นลูกศิษย์ด้วยเถอะครับท่านอาจารย์ หา ท่านอาจารย์ คุณคงจะลืมไปสินะว่าฉันเป็นแค่ครูที่สอนวาดภาพเท่านั้นเองนะ เปล่าครับ ไม่ว่าจะคิดยังไงมันก็ไม่เข้าท่าเลย อะไรหรอคะ ทำไมคนที่สอนวาดภาพถึงทำได้ดีทุกอย่างยกเว้นการวาดภาพล่ะครับ ผมเพิ่งเคยเห็นคนที่วาดภาพไม่ได้เรื่องขนาดนั้นครั้งแรกเลยจริงๆพูดแทงใจดำฉันอย่างนั้นหรอรู้ไหมวันนี้คือการทำร้ายนะ เฮ้ย ก็ได้ตามมาสิ ฉันจะทำให้คุณได้เห็นโลกใบใหม่เอง ฉันน่ะมีสอนพอดีเลย เลดี้ ฮาเวนนายมาทำอะไรที่นี่ พอดีว่าผมมีเรื่องที่อยากจะเรียนนะ อ๋อ นายอยากมาเรียนวาดภาพกับเลดี้วิโอลาเหมือนกันสินะ เลดี้ทำไมถึงเหงื่อออกขนาดนั้นล่ะ ฉันออกกำลังกายมานิดหน่อยนะคะ ออกกำลังกายพี่คือว่าอุ๊ฟ หุบปากนะซะจะทำให้ท่านดยุกเห็นภาพอันป่าเถื่อนของฉันไม่ได้หรอก ฮาเวนอัศวินน่ะต้องปากหนักพอๆกับน้ำหนักของดาบที่ห้อยอยู่ที่เอวนะคะ คำสอนแรกของท่านอาจารย์ เยี่ยมมากปิดปากสำเร็จ ฮาเวน หา หรือว่ามันน่าสงสัยจริงๆอะ เธอคือผู้หญิงของฉัน ต่อให้นายเป็นน้องแต่ก็ไม่ได้ก็คือไม่ได้ ไม่ใช่อย่างนั้นเด็ดขาดเลย
ไม่ใช่อย่างนั้นเด็ดขาด
โปรดติดตามตอนต่อไปถ้าชอบช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่องว่างยังวุ่นด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ